สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครซงจินอูนั่นเองนะครับผมตัวละครนี้เลยนะครับผมจากเรื่อง Solo Leveling นะเป็นอนิเมะที่โคตรจะสนุกนะครับทุกคนไปหาดูได้นะรู้สึกจะมี2ซีซั่นมั้งลองไปหาดูโคตรมันนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูนะทุกคนนี่ตัวละครเป็นแบบนี้เลยคือมันมีมานานแล้วแหละเป็นตัวละครระดับ Godly นะครับทุกคนนะแล้วก็มันมีการ rework เข้ามานะรู้สึกว่าจะ2หรือ3อัปเดตที่แล้วเนี่ยมันมีการ rework เข้ามาแต่ว่าพี่เนี่ยไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับก็เพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปนั่นเองนะวันที่อัดคลิปนี้ก็คือวันที่24เดือน7นะครับทุกคนนะนี่เลยตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากแล้วก็ได้ใช้บ่อยมากๆถือว่าจะมีการ rework มาแล้วนะครับคือถ้าเกิดใครเคยดูอนิเมะนะการ rework ของตัวละครใน Anime Last Stand เนี่ยเขาจะทำให้แบบคล้ายกับในอนิเมะเลยนะเดี๋ยวคล้ายยังไงเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าถ้าเกิดใครเคยดูแบบอนิเมะเรื่องนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่เดี๋ยวพี่ให้ดูคร่าวๆก่อนตัวละครมันเป็นไฮบริดนะครับธาตุมืดเนาะธาตุ dark แล้วก็แบบรูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็น magical นะครับ buff กิจแล้วก็ได้ในส่วนของ enhance เนี่ยเป็น Glorious มาแล้วแล้วก็ใส่ soul ตัวนี้นะครับทุกคนนะพี่ใส่ soul ตัวนี้บวก15นะครับแล้วก็ skill ต้นไม้เนี่ย เป็นสาย cri นะ skill ต้นไม้เล่นเป็นสาย cri นั่นเองนะครับทุกคน damage โชว์เท่าไหร่เนี่ย3ล้านนะครับทุกคนมี14ขั้นถ้าอัพเต็มตรงนี้เนี่ยโชว์อยู่ที่507ล้านนะครับแล้วก็ระยะ 74.6 นะครับตีเร็วมากนะ 2.74 วินาทีเท่านั้นแล้วก็ stat เนี่ยยังไม่สุดนะเพราะว่าเห็นปะช่องที่เป็น damage กับ cooldown เนี่ยแค่เป็นแค่ double S นะครับในช่องกลางเป็น 3S พี่ยังไม่ได้รีหา 3S นะแต่ว่า
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
มันก็เล่นได้แล้วแหละทุกคนมันก็เล่นได้แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะมาดูในส่วนของที่เขา rework เข้ามานะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนจะมีในส่วนของอันเนี้ยคือเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะคำว่า System กับ Shadow Index เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะลองไปไล่หาดูคลิปเก่าๆได้นะอันนี้ก็คือเป็นการปรับเข้ามานะแล้วก็ skill นี้ก็ไม่มีนะครับเมื่อก่อน skill นี้ก็ไม่มีคือ rework มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็ ยาวมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับรูปแบบแบบเขาเรียกว่ารูปแบบของตัวละครตัวเนี้ยเหมือนกับ ในอนิเมะมากๆนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวพี่ใส่ในส่วนของ blessing ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนใส่ blessing ให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือ blessing ของซงจินอูนั่นเองนะครับทุกคนนะพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับวิธีทำเนี่ยทำยังไงก็ลองไปหาดูคลิปในช่องพี่ก็ได้นะซงจินอูเนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้อยู่ไหนเนี่ยนานแล้วนะไหนนี่นะก็จะเป็นเนี่ยต่อจากจินโมรินะครับเป็นซงจินอูนะนี่ตัวละครนี้เลยนะก็ลองไปทำกันดูนะครับทุกคนพี่ทำคลิปสอนไปแล้วน่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับหลังจากปรับมาหรือว่าทุกคนจะมองว่ามันกากลงนะแต่ว่าพี่ว่ามันเก่งนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันในส่วนของตรงนี้เลยดีกว่านะครับทุกคน Infinity เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะพี่ก็จะเล่นในส่วนของด่านที่เป็น Snowy Village Nightmare แล้วก็ปรับเป็นอันนี้นะครับระดับนี่ระดับยากนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านในเลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็ wave 21 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวางจินอูเลยดีกว่านะทุกคนนะก็ค่าวางอยู่ที่ 2,500 นั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยววางประมาณตรงนี้เลยวงค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะทุกคนอ่ะวางลงไปแล้วเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันนี่เป็นไงแอนิเมชันเท่เปล่าแอนิเมชันคือพี่จำไม่ได้นะว่าแอนิเมชันน่ะถูก rework หรือเปล่านะเราสามารถ spectate เข้าไปดูได้แบบนี้นี่ก็คือแอนิเมชันแรกนะนี่แอนิเมชันแรกเป็นประมาณนี้เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้มีดสั้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับแอนิเมชันแรกนะตัวละครนะก็มี 14 ขั้นนะครับถ้าจะเอาให้เต็มเลยเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ 1,629,000 นั่นเองนะถ้าจะเต็มเลยนะ14 ขั้นนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็เตรียมเงินไว้พร้อมแล้วนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็วางไปปุ๊บเนี่ยเราจะมีในส่วนของ system ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ system คืออะไรนะกดเข้าไปก็จะเห็นหน้าแบบนี้นะครับทุกคนนะเราสามารถกด rebirth ได้นะ rebirth ก็คือมันจะเพิ่ม job นะคือเลเวลตรงเนี้ยมันอยู่ที่ 18 ใช่ป่ะแล้วก็มันจะตันที่ 25 นะเหมือนใน <laughs> ถ้าใครเคยดูอนิเมะน่าจะเข้าใจน่าจะหน้าต่างแบบนี้นะครับทุกคนนะเราสามารถเพิ่มค่า damage ของเราได้นี่โดยการใช้แต้มในการอัพแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะเต็มที่ 15 ใช่ปะหรือว่าจะเพิ่ม mana ก็ได้นะทุกคนนะหรือว่าจะให้เราตีเร็วนะอัพ AGI นะเราก็จะตีเร็วนะหรือว่าเราต้องการเพิ่มระยะส่วนใหญ่นะถ้าพี่แนะนำนะก็อัพ2อันนี้นะก็คือจะเป็น mana กับ strength นะครับทุกคนนะก็คืออันนี้จะเรียก strength นะแล้วก็อันนี้เรียก int นะ int ก็คือแบบเขาเรียกอะไรความฉลาดแต่จริงๆก็คือ mana นั่นแหละแล้วอันนี้ก็คือตีเร็วนะแล้วก็ AGI นั่นเองนะเนี่ยตอนนี้ถ้ามันเต็มเนี่ย15 แล้วนะทุกคนนะเราสามารถกด rebirth ได้นะทุกคนนะการ rebirth ตรงนี้คืออะไรนะทุกคนนะการ rebirth เนี่ยก็คือมันจะ reset buff เนี่ยที่เราอัพไปตรงนี้มันจะตัวโดน reset ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็มันจะเพิ่มขีดจำกัดความสามารถของแต้มเนี่ยอีก 20 นะครับทุกคนนะแล้วก็เพิ่มความเสียหายของทหารเงาเนี่ยอีก 10% นะตรงนี้มันจะเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ไอ้ค่า mana ของเราเนี่ย MP นะเนี่ยค่า MP นะ double เนี่ยเห็นป่ะ double current MP เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 2 เท่าก็คือสังเกตว่าตอนนี้เรามี mana bar อยู่ตรงนี้นะครับเห็นป่ะนี่ดูที่เมาส์พี่นะเรามี mana bar อยู่ที่ 100/100 นะครับอ่ะพี่ต้องกด rebirth ให้ทุกคนดูก่อนเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันเต็มแล้วใช่ปะก็กด rebirth ไป 1 ทีนะครับทุกคนนะก็เราจะกลายเป็น 50 นี่ตรงนี้จะกลายเป็น 50 แล้วเราก็จะสะสมแต้มกันต่อ สะสมแต้มกันต่อไอ้แต้ม rebirth เนี่ยได้จากไหนเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะ อันนี้เราก็สะสมไปให้มันเต็ม 50 นะครับ แล้วก็เห็นปะ mana bar เราเพิ่มมาเป็น 200 แล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้ ถ้ามีโอกาสในการ rebirth ได้นะ เวลาเราเอาไปใช้งานจริงนะ เราควรจะรีบ rebirth ทันทีนะครับทุกคนนะ อย่ารอนะ อันนี้หน้านี้คือสำคัญมากๆเลยนะ เราควรจะรีบ rebirth ทันทีนะ แต้มเนี่ยเดี๋ยวค่อยอัพก็ได้นะ ก็คือเราควรจะ rebirth ให้มันเป็น 100 ก่อนนะ เพราะว่ามันจะตันที่ 100 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรา rebirth กันไปเรื่อยๆนะอ่ะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นกัน ก็อัพขั้นนี้แล้วกันนะขั้นที่ 6 นะ ใช้เงิน 91,000 นะ ก็จะได้ในส่วนของอะไรเนี่ย Shadow Commander นะ เป็น New Attack นะ Shadow Commander เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกิตนะ อัพมาเลยนะทุกคนนะ นี่เลย อัพมาแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ Shadow Index มาด้วยนะ Shadow Index คืออะไร Shadow Index มันจะเป็นหน้าจอ <laughs> Shadow Index เนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ทุกคน เออพี่พูดเร็วไปหน่อยนะ Shadow Index มันจะเป็นแบบนี้ก็คือเราสามารถเรียกอัญเชิญตัวละครเนี่ยพวกนี้ได้ก็คือเรียกว่าทหารเงาแล้วกัน ถ้าเกิดใครไม่เคยดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ลองไปดูก่อนก็ได้อะทหารเงาแต่ละตัวก็จะมีความสามารถเรียงกันไปนะ อันเนี้ยไอตัวเรียงลำดับนะก็คือไอตัวเนี้ยจะเก่งสุดนะในอนิเมะเลยนะในอนิเมะเลยตัวเนี้ยเก่งสุดไอตัวนี้ก็จะรองลงมาไอพวกนี้ก็จะคือตามลำดับนะครับทุกคนนะประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆนะพี่ว่าเอออีกิตก็ถูกแล้วนี่หว่าอีกิตเนี่ยมันเก่งกว่า 2 ตัวนี้อยู่แล้วนะ อันนี้จะเป็นนักเวทนะอ่ะพี่จะลองอัญเชิญให้ดู 1 ตัว ตัวนี้มันชื่อว่าคากันเกาหรือว่าเจ้าทัสนะครับเออคากันเกาหรือว่าเจ้าทัสในอนิเมะเนาะแต่ว่าในนี้มันชื่อว่าเฟรมเมดนะอ่ะเดี๋ยวพี่อัญเชิญมา 1 ตัว มันก็จะมาอยู่ข้างๆพี่แบบนี้เห็นปะก็จะมี damage 75 แล้วก็ไม่ต้องอัพขั้นเลยนะครับทุกคนแล้วมันจะมาพร้อม passive ด้วย เดี๋ยวพี่จะไปอธิบาย passive แยกทีละกันนะครับให้ดูกันว่า damage มัน 75 แล้วก็จะเห็นว่าไอ้ mana bar นะ mana bar ของพี่มันจะลดเห็นปะ mana bar ของพี่มันจะลดลงเรื่อยๆนะทุกคนนะคือไอตัวที่เราอัญเชิญมาเนี่ยมันจะไม่หายไปนะมันจะไม่หายไปจนกว่า mana เราจะหมดนะครับทุกคนแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่เราอัญเชิญฐานเงามาเนี่ย mana เรามันจะไม่เพิ่มนะครับทุกคนโอเคไหมเออพี่พูดถึง leader ตรงนี้ไปยังวะสำหรับตัวจินอูเนี่ยถ้าเราเอามาเป็น leader นะมันจะเพิ่ม 15% damage นะครับให้กับพวก summon นะครับแล้วก็ตัวโคลนนะครับทุกคนนะ summon ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะก็คืออย่างเนี่ยเห็นปะมันจะมีที่พี่ summon มาเนี่ยเห็นปะเนี่ยอันนี้คือที่พี่ฆ่าได้แล้วก็พี่ summon มา ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันจะ buff ตรงนี้ 15% damage นะครับทุกคนจริงๆก็น่าจะเป็นหมายถึงเลือดแหละ น่าจะหมายถึงเพิ่มเลือด 15%นะทุกคน แล้วก็ถ้าตัวโคลนเนี่ยก็เท่าที่นึกออกตัวโคลนเนี่ยก็อย่างเช่นจินโมริ Godly เนาะที่มันสามารถโคลนตัวเองได้ 5 โคลนนะก็อันนั้นจะเพิ่ม damage 15%อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวจะไปอธิบายตรงนี้ต่อที่หลังนะระหว่าง system อ่ะมาดู system กันหน่อย ตอนนี้ system เนี่ยเต็ม 50/50 แล้วนะครับทุกคนเอ้ยถ้าไม่อัพกด rebirth ไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะนี่ไงกด rebirth ได้แล้วอัพต้องอัพอย่างน้อย 1 แต้มไว้ทุกคน ถ้าอัพไป 1 แต้มแล้วเราสามารถกด rebirth อ่ะ rebirth ตอนนี้ก็จะเป็น0/75 แล้วนะครับทุกคนนะก็ rebirth ไปเรื่อยๆนะเราจะ rebirth ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้ จินอูอยู่ไหนอ่ะจินอูอยู่ขั้นที่ 6 นะครับ damage 133 ล้านเห็นปะ mana ก็จะยังไม่หมดนะ ตอนนี้เมื่อกี้เรา rebirth ไปนะ mana จาก 200 เพิ่มเป็น 400 นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราอัพมาถึงขั้นนี้กันเลยนะ ขั้นที่ 12 นะ จะได้ในส่วนของแอนิเมชันที่ชื่อว่า Monad Dance นะครับทุกคน Monad Dash เออ Dash นะครับ โอเคมา อ่ะ รูปแบบก็ยังคงเป็น Circle นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันในขั้นนี้กัน อ่ะ Monad ไหนอยู่ไหน <laughs> คือดูไม่ทันนะครับ เห็นป่ะตัวจินอูมันพุ่งเข้าไปในถ้ำแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็คือ Monad Dash จริงๆต้องถอยจินอูออกมาหน่อยถึงจะเห็นชัดกว่านี้ หรือไม่ก็ปรับให้มอนมันเดินออกมา ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็อัพมาถึงขั้นที่ 12 แล้ว damage เราได้ 400 ล้านนะครับ ทุกคนระยะ 72.8 ตี 2.74 ตีเร็วมาก แล้วก็cri damage นะครับ 252%นะ โอกาส cri 45%เพราะว่าเราอัพต้นไม้ใส่ cri กันมานั่นเอง อ่ะ อัพกันต่อเลยนะครับ 300,000นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันบอกว่าเราจะได้ในส่วนของ Cup of Rebirth ก็คือ ability ก็คือ skill ที่ชื่อว่า Cup of Rebirth นั่นเองนะครับทุกคนนะ ขั้นสุดท้าย 600,000อัพไป จะสังเกตว่าเรายังไม่ได้ skill ที่ชื่อว่า Cup of Rebirth ยังไม่มานะเห็นปะ skill ยังไม่โผล่มานะครับทุกคนนะ มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ แล้วก็ตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 567 เลยนะ 567 นะครับทุกคนนะ 567 แล้วก็สังเกตว่าไอตัวทหารเงาที่พี่เชิญมามันหายไปแล้ว เพราะว่า mana bar พี่มันลดไปถึง0แล้วนะเมื่อตะกี้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็รูปแบบสุดท้ายก็ยังคงเป็น circle นะครับ damage ประมาณนี้นะแล้วก็โจมตีถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีเร็วมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ rebirth ได้ยัง ยัง rebirth ไม่ได้นะทุกคนต้องรอให้มันเป็น 75 เต็มแล้วก็กด rebirth เนี่ยจะเป็นการ rebirth ครั้งสุดท้ายจะเป็น 100 นะ rebirth ครั้งสุดท้ายจะเป็น 100อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวก passive หรือว่าอะไรที่พี่แปลมาให้แล้วแล้วกันครับ ก็จะมี passive ที่ชื่อว่า leveling นะครับทุกคนนะแล้วก็ rebirth เนาะแล้วก็ mana bar นะครับ อันนี้จะอธิบายขั้นตอนการได้รับ mana bar นั่นเองเนาะอันนี้คือ mana bar แล้วก็ passive Bloodlust นะครับทุกคนแล้วก็ไอ้ passive พวกนี้มันจะได้จากตอนที่เรา rebirth นะเห็นปะเมื่อนี้เรา rebirth มา2ครั้งเนี่ยก็จะมี passive ที่เขียนว่า rebirth 1กับ rebirth 2นะถ้าเรา rebirth อีกครั้งหนึ่งก็จะมี passive ที่เขียนว่า rebirth 3มาอีก passive หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมตอนนี้ก็พี่ต้องรอ rebirth นะครับทุกคนอ่ะ75 แล้วนี่ใช่ปะ rebirth ได้ยังอ่ะพี่ rebirth ได้แล้วนะครับพอเรา rebirth ครั้งนี้นะมันจะเป็น0/100นะอันนี้คือการ rebirth ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนะอ่ะ พอเรา rebirth ครั้งสุดท้ายเนี่ยไอ้ skill นี้ก็จะโผล่มาครับ Cup of Rebirth นะ skill นี้โคตรดีเดี๋ยวไปอธิบายกันนะครับทุกคนนะอ่ะตอนนี้เรา rebirth กันครบไปแล้วเราจะไม่สามารถ rebirth ต่อได้แล้ว เราก็จะเอาแต้มที่เราได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ครบ 100 แต้มจากที่เราฟาร์มจากที่มันข้าม wave เนี่ยเราจะได้แต้มมาเรื่อยๆนะทุกคนพอแต้มมันเต็มเนี่ยเราก็ต้องมาคลิกอัพหรือจริงๆไม่ต้องรอเต็มก็ได้พี่สามารถอัพ mana ได้เลยเห็นปะแต่จริงๆอยากให้เพิ่มนะคือมันเสียเวลาเหมือนกันนะครับต้องมาคลิกทีละ1แต้มอะอยากให้เกมเพิ่มแบบว่าช่องใส่อะว่าเราต้องการคลิกทีละ10ทีละ20หรือว่าทีละ50อะไรแบบนี้พอคลิกทีเดียวก็อัพไป50อะไรแบบนี้คืออันนี้พี่ต้องมาคลิกแบบนี้เห็นปะต้องมาคอยคลิกเองแบบนี้เห็นปะอันนี้พี่อัพ INT ไปนะ INT ก็จะเพิ่ม mana นะเห็นปะเมื่อกี้ mana พี่เป็นเท่าไหร่เป็น500จากเมื่อกี้มัน410ใช่ปะพอเรา rebirth มันกลายเป็น800ใช่ปะเมื่อกี้มันลืมให้ดูตอนที่เรา rebirth อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้จาก400เป็น800นะเพราะทุกการ rebirth นะครับเราจะได้ mana เพิ่ม2เท่านั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มไปตอนนี้ mana อยู่ที่ 1,000 แล้วนะ1,010 นะ ยิ่ง mana เยอะทหารเงาเรายิ่งอยู่ได้นานนะ โอเคไหมอ่ะทีนี้นะครับทุกคนมาดูในส่วนของความสามารถแล้วก็ passive ที่พี่แปลมาให้แล้วนะอ่ะพี่แปลมาให้แล้วประมาณนี้ อันนี้ leader buff ที่พี่แปลมานะครับทุกคนประมาณนี้เลย แล้วก็ skill นะ system นะครับทุกคนนะนี่เลย skill system ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ เมื่อเปิดใช้งานนะครับทุกคนนะจะเป็นการเลือกค่า status นั่นแหละเห็นปะก็คืออย่างที่บอก Strength เนี่ยเพิ่มความเสียหาย 1%นะครับแล้วก็ AGI เนี่ยก็คือจะลด cooldown เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยจะเพิ่มระยะนะก็ตามที่พี่บอกไปแล้วนะ Intelligence ก็คือ Int เพิ่ม mana นะทุกคนนะแล้วก็เขาหมายเหตุว่า skill นี้ให้คุณเลือกอัพค่าความสามารถตามสายที่ต้องการได้อย่างอิสระ skill นี้ cooldown แค่5วิจริงๆ skill นี้รายละเอียดมันไม่ได้มีอะไรนะทุกคนนะพี่แปลมาเฉยก็คือประมาณนี้เลยเนี่ย พอกดก็มาหน้านี้แล้วเราก็มาไล่อัพแต้มตามที่เราอยากได้ อยากได้ damage ให้อัพ STR ก็คือ Strength เนาะอยากได้ mana ให้อัพอันนี้ ส่วนตัวพี่แนะนำให้อัพ2อันนี้แล้วกันนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่มั้ง แต่ก็แล้วแต่นะ ก็ประยุกต์กันได้นะทุกคนนะ สามารถประยุกต์กันได้เนี่ย พี่อัพอันนี้พี่ก็จะได้ damage เพิ่มนะครับทุกคนนะเห็นปะพี่มีแต้มอยู่เห็นปะพี่ก็อัพได้ประมาณนี้อัพไปอัพไปอ่ะพี่อัพให้ดูประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะอัพให้หมดเลยแล้วกันเอาเท่าไหร่เอา50แล้วกันแล้วก็มาลงตรงนี้ต่อ อ่ะอันนี้ได้เฮ้ยทำไมมันเกินวะทุกคนทำไมมันเป็น52อ่ะ ที่จริงมันควรจะเป็น50ไม่ใช่วะทำไมมันเป็น52อันนี้เห็นปะมัน102แล้วนะทำไมมันไม่ใช่100อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันต่อมาดูในส่วนของ passive กันต่อนะครับทุกคนนะ passive กันต่อ ก็ rebirth ตรงนี้พี่แปลมาก็คือไอ้ reset buff ทั้งหมดนะจากแต้มสถานะเมื่อกด rebirth rebirth เนี่ยก็คือนี้นะที่พี่แปลมาเนี่ยแปลมาจากตรงนี้นะครับทุกคนนี่แปลมาจากตรงนี้เนาะ rebirth ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวไหนต้องขึ้นมาใหม่อ่ะก็คือเนี่ยเพิ่มขีดจำกัดของแต้มสถานะสูงสุดอีก 20 นะครับทุกคนนะแล้วก็ไอ้ฐานเงานะเพิ่ม damage 10%ในพี่พูดไปแล้วนะ MP เพิ่ม 2 เท่าก็คือ mana bar นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ Despair เนี่ยตรงนี้ยังไม่เกี่ยวนะพี่แปลมาพี่น่าจะลืมลบออกอันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ในส่วนด้านล่างนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลบตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน Despair ตรงนี้ ทุกคนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ skill Shadow Index นะครับทุกคนนะเมื่อกดใช้งานนะครับทุกคนนะจะสามารถเข้าถึง Shadow Index ได้ และแต่ละเงาเนี่ยมันจะใช้ mana แยกกันนะ หาก mana ของเงาใดเหลือศูนย์เนี่ยเงาทั้งหมดจะหายไป skill นี้ก็จะติด cooldown 60 วินั่นเองนะครับทุกคนนะ ตรงนี้เขาก็จะมาอธิบายว่าตัว Shadow Commander นะครับทุกคนใช้ 2 mana นะ แล้วก็ Shadow Tanker เนี่ยใช้ 2 mana แล้วก็ Flame Mage ใช้ 3 mana แล้วก็ Ant King 5 mana แล้วก็ Shadow General ก็คือ Belian นะครับใช้ 6 mana นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็คือตามนี้เลยอ่ะพี่จะกดให้มาดูนี่ก็เห็นว่ามันเขียนนะ3 mana 2 mana ก็คือเมื่อกี้แหละที่เขาแปลอ่ะพี่จะลองเรียกมาให้ดูทุกตัวแบบนี้ เรียกมาให้ดู แต่ต้องรอ cooldown 5วินะเห็นปะก่อนจะเรียก <laughs> ก่อนจะอัญเชิญได้ก็รอ cooldown 5วิเหมือนกันนะเดี๋ยวขอปรับไปคูณ 3 ก่อนแล้วกัน มันจะได้เร็วหน่อย พี่ก็จะเรียกออกมาทุกตัวนี่แบบนี้ แล้วก็จะสังเกตว่าเดี๋ยว mana เราแม่งจะลดแบบโคตรไวนะครับทุกคนอ่ะปรับไปคูณ1เห็นป่ะตอนนี้คือพี่เรียกทหารเงามาครบหมดแล้วเห็นป่ะจะมี 5 ตัวตามนี้เลยไม่สามารถอัพขั้นได้แล้วก็แต่ละตัวจะมี passive ของมันอยู่ นี่ก็คือฐานเงาที่เราเรียกออกมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ mana เราก็จะค่อยๆลดลงไป ถือว่าอยู่ได้นานนะ มีประมาณ 1,000 นี่ถือว่าอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแปลกันต่อนะ มาดูความหมายกันต่อ อันนี้จบไปแล้วนะครับ Shadow Index เนาะแล้วก็ไอ้ถ้วยอ่ะ skill ถ้วย skill นี้คืออะไรนะทุกคนนะ เมื่อกดใช้งานนะครับ มันจะสังหารศัตรูทุกตัวบน map นะ หรือว่าบนแผนที่ทันทีนะ แล้วก็ทำการหยุดเวลาเป็นเวลา 60 วิ แล้วก็มันจะตั้งเงินให้เราเนี่ย จากสมมติว่าพี่เงินมีอยู่ 8 ล้านเนี่ย แล้วพี่กด Cup of Rebirth นะ เงินพี่จะเป็นศูนย์เลยนะ ก็คือเงินจะเป็นศูนย์เลยไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว แล้วก็cooldown ก็9ก็คือใช้งานได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับทุกคน โอเคไหมอ่ะ ต่อไปก็คือ Passive แล้วนะ skill หมดแล้วนะ Passive ที่ชื่อว่า Leveling นะครับทุกคน unit นี้สามารถสะสมแต้มค่าสถานะเพื่อเพิ่มค่าสถานะพื้นฐานของเขาได้ แต้มค่าสถานะสามารถได้รับจากมันก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดผ่านไป1 wave นะ1 wave เนี่ยเราจะได้ 2 แต้มก็คือในส่วนของแต้มสถานะนะทุกคนนะ1 wave ได้ 2 แต้ม แล้วก็การโค่นศัตรูนะการโค่นศัตรูเนี่ย10 ตัวที่โค่นได้จะได้ 1 แต้ม แต้มก็คือแต้มตรงนี้นะ แต้มที่เราเอาไว้พวกนี้อัพพวกนี้นะทุกคนเนี่ยแต้มพวกนี้นะประมาณนี้ ซึ่งอัพไปแล้วรู้สึกว่าจะรีไม่ได้ปะเออเหมือนมันจะรีไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเรา rebirth ไม่ได้แล้ว อันนี้คือแต้มตรงนี้วิธีการหาแต้มก็คือตามนั้นเลยก็คือพูดง่ายๆฆ่ามอนให้ได้เยอะ แล้วก็เล่นผ่าน wave ไปเรื่อยๆ แต้มเราก็จะเพิ่มตามนี้เลยนะ สูงสุดเนี่ยเขาจะบอกว่า rebirth ครั้งที่3เนี่ยแต้มจะอยู่ที่ 100 นั่นเองนะครับทุกคนโอเค แล้วก็ไอ้ passive เนี่ยเป็นการอธิบายว่าการ rebirth เราจะได้รับอะไรนะครับทุกคนนะการ rebirth เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราrebirth ครั้งที่1เนี่ยเกิดใหม่ครั้งที่1นะเราจะปลดล็อก passive ที่ชื่อว่า Shadow Extraction นะครับทุกคนนะแล้วก็ rebirth ครั้งที่2นะจะปลดล็อก passive ที่ชื่อว่าอันนี้นะ Ruler Authority เหรอทุกคน แล้วก็ passive ที่ 3 นะ ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเรา rebirth ครั้งที่ 3 นะ ก็จะปลดล็อก passive Monarch Fear กับปลดล็อก skill Cup of Rebirth นั่นเองนะ ก็อันนี้เป็นการอธิบายเฉยว่าแต่ละการ rebirth เนี่ยเราได้อะไรนะสองอันนี้ยังไม่ได้มีอะไร buff ตัวละครเท่าไหร่นะ แค่บอกว่ามันปลดล็อกอะไรนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะอ๋อมันได้ effect fear ตรงนี้ด้วย เออ นี่ effect fear นี่ก็คือ fear ตรงนี้นะ นี่ปลดล็อก passive fear fear ตรงนี้ทำ damage ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะนี่ มันเขียนแบบนี้จริงๆนะ เห็นปะไหนว่า นี่เห็นปะเนี่ย Monarch Fear แล้วมันก็จะบอกด้วยว่า fear เนี้ยทำ damage ด้วยนะ ก็คือศัตรูได้รับ damage เพิ่ม 10%ด้วยนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ เออ ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาถูกหรือเปล่า เขาเขียนมาถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆ passive มันก็คือจะชื่อ Monarch Fear แต่ว่าเหมือนมัน bug effect fear เข้าไปด้วยหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้เลยนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนมีการ stun ด้วย 0.5 วิทุกๆ 1 วินะเอฟเฟกนี้แล้วก็อันนี้เป็นการอธิบาย mana bar นะเห็นปะ mana เราจะหมดแล้ว เดี๋ยวเงาเราจะหายไปนะครับทุกคนนะอ่ะ Mana bar นับเริ่มต้นเนี่ยจินอูนะจะมี mana 100 หน่วยนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อ mana ลดเหลือศูนย์นะเขาจะฟื้นฟู mana ต่อการโจมตีดังนี้ โจมตีปกตินะครับได้รับ 10 หน่วยนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีติด critical เนี่ยจะได้รับ mana 15 หน่วย มันไม่สามารถซ้อนทับกับค่า 10 ได้นะก็คือไม่สามารถ ทับกับไอการโจมตีปกติได้ เมื่อมีการอัญเชิญนะ unit ใดๆหรือว่าอัญเชิญทหารเงานะเข้ามานะในสนามนะครับทุกคนนะใน field เนาะ passive นี้มันจะไม่สร้าง mana อย่างที่บอกนะครับทุกคนก็คือถ้าเกิดเรา summon ทหารเงามาแล้วเนี่ยไอตัว mana เรามันก็จะหยุดเด้งนะมันก็จะลดอย่างเดียวนะครับทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ passive นี้นะครับ Bloodlust นะ passive นี้ก็คือทุกๆ 50 วินะครับทำให้ศัตรูติดสถานะ fear นั่นเองนะครับทุกคนนะศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 25%จากจินอู และทหารเงาของเขานะครับเป็นเวลา 20 วินั่นเองนะครับหลังจากใช้ผลนี้กับศัตรูตัวเดิมครบ 3 ครั้งนะครับ ทุกการทำงานของ passive เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Mutilate แทนนะครับทุกคนนะจาก fear หรอเป็น Mutilate คือโคตรแรงนะครับทุกคนเอฟเฟกต์ Mutilate ก็คือศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหาย 200%นะก็คือเอา 2 คูณกับ damage ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะรับ damage ตรงเนี้ยเป็นเวลา 8 วินะครับทุกคนนะแล้วก็ตัดเลือดศัตรูนะทำให้เด้งเลือดไม่ได้นะเป็นแบบ 95%เลยพูดง่ายๆศัตรูที่ติดเลือดแบบติดเลือดไหลไม่ใช่ดิศัตรูที่เด้งเลือดเก่งๆนะมันจะแพ้ Mutilate นะมันจะเด้งเลือดแทบไม่ได้เลยนะโดนไป 95%นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่า rebirth ครั้งที่ 1 เราได้อะไรนะนี่ก็คือนี่เลยนะการ rebirth ครั้งที่ 1 เราจะได้ passive นี้ ก็คือชื่อว่าการสกัดเงานะเกิดใหม่ครั้งที่ 1 นะ เมื่อ unit นี้นะสามารถโค่นศัตรูได้นะจะพยายามปลุกศัตรูให้ฟื้นคืนชีพเป็นเงานะครับทุกคนแน่นอนว่าหมายความว่าเป็น passive summon นั่นเองนะครับทุกคนนะที่มีไอทหาร summon ออกมาเนี่ยที่เดินมาตามทางเนี่ยเห็นปะเนี่ยก็คือน่าจะเป็นผลจาก passive นี้นั่นแหละทุกคนมาเดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันนะทุกคนนะ การพยายามปลุกศัตรูเนี่ยจะเกิดผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับทุกคนนะอัญเชิญศัตรูขึ้นมาใหม่โดยมี HP 150% ของ HP สูงสุดเดิม อันนี้ถือว่าดี จากนั้นเนี่ยมันก็มีบอกต่ออีกว่าอัญเชิญศัตรูขึ้นมาใหม่โดยมี HP 75% ของ HP สูงสุดเดิม อันนี้ก็ลดลงไปนะแล้วก็อัญเชิญศัตรูขึ้นมาใหม่ โดยใช้สถานะค่าความเสียหายปัจจุบันก็คือ หมายถึง base damage ของจินอูนั่นเองนะครับ หากล้มเหลวในการอัญเชิญนะ3ครั้งติดต่อกันนะ การอัญเชิญครั้งถัดไปเนี่ยจะการันตีที่ 75%ก็ถือว่ายังโหดโหดอยู่ดีสมมุติว่าเลือดศัตรูที่เราฆ่ามัน 100 ล้าน ก็อัญเชิญมา 75 ล้าน พี่ว่าแม่งก็โหดนะโคตรโหดทุกคน จากนั้นนะครับการ rebirth ครั้งที่2นะนี่ rebirth ครั้งที่ 2 ก็คือแปลว่าอำนาจนะนี่อำนาจของผู้ปกครองนะทุกการโจมตี 10 ครั้งนะครับจะสร้างความเสียหาย 1x พี่ก็ไม่เข้าใจว่า 1x เพื่ออะไรวะ ในเมื่อมันก็ base มันก็ 1x อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตกอยู่ในสถานะ Mutilate ตรงนี้ถือว่าดีเนาะ แล้วก็ทุกๆ 50 วิเนี่ยบังคับให้ศัตรูทั้งหมดในระยะเนี่ยเดินถอยหลังเป็นเวลา 5 วิ อันนี้ก็ดีนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะ fear นะจะขยายเวลาระยะการถอยหลังไปอีก 3 วินะครับ รวมกันก็เป็น 8 วินั่นเองนะครับทุกคน โอเคไหมอ่ะ ต่อไปก็เป็นการ rebirth สุดท้ายนะ rebirth ครั้งที่ 3 ที่100นะ ที่เลเวล100นะครับทุกคน rebirth ที่ 3 ก็คือ ความหวาดกลัวของราชานะ Monarch Fear นะก็คือจะได้รับผล Despair ขึ้นมานะ Effect Despair นะทุกคนนะเมื่อศัตรูเข้าสู่ระยะนะครับจะใช้ Conqueror นะสถานะเอฟเฟกนะครับแล้วก็ Beast เลือดไหลนะครับทุกคนนะจากนั้นเนี่ยศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% จากจินอูแล้วก็เงาของเขาด้วย ก็คือทหารเงาและจินอูตีแรงขึ้น 10%เลยเหรอแล้วก็ถ้าเป็นบอสนะถ้าเป็นบอสเข้าสู่ระยะนะครับจะใช้ผลทั้งหมดด้านบนกับบอสเลยนะครับทุกคนนะและเพิ่มสถานะ Fear เข้าไปด้วยเป็นเวลา10วิจากนั้นศัตรูทั้งหมดจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 15%จาก unit นี้ก็คือจินอูและทหารเงาด้วยจนกว่าบอสจะตายนะครับทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับเอฟเฟกเนี่ยพี่ทำการแปลมาให้แล้วนะครับ Despair เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ Despair เนี่ยก็คือประมาณนี้เลย ส่วน Effect Conqueror นะครับทุกคนก็คือเนี่ยศัตรูได้รับผลเนี่ยความเสียหายเพิ่มขึ้น 8%แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 100%เลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นการหยุดชะงักหรือเปล่า Conqueror นะครับแล้วก็เลือดออกเนี่ยก็คือเป็นตามนี้เลยนะเราแปลกันมาหลายคลิปแล้วนะเอฟเฟกเลือดออกตามนี้นะครับทุกคนนะ damage 140%เป็นเวลา 6 วิแล้วก็รูปแบบของ Striking เนี่ยแรงขึ้นอีก 5%นะครับทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็พวกมอนที่ regen เนี่ยเด้งเลือดช้าลงไป 50%นะครับทุกคนเอฟเฟก Fear ก็เหมือนเดิมที่พี่ได้พูดไปแล้วประมาณนี้นะอ่ะทีนี้นะทุกคนคลิปนี้น่าจะแบบโคตรจะยาวนะทุกคนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะดูกันจบหรือเปล่านะใครดูจบก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค ทีนี้นะครับต่อไปเนี่ยไอ้ skill เนี่ยเดี๋ยวเราทดลองที่หลังนะครับทุกคนเราจะมาให้ดูความสามารถของทหารเงาก่อนว่า ทหารเงาแต่ละตัวเนี่ยมันมีดียังไงนะพี่ขอปรับคูณนี้ก่อนคูณ3นะแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกมาให้ดูทุกตัวเลยนะครับทุกคนอ่ะ ปึ๊บอ่ะต่อไปก็จะเป็นเบรุนะครับแล้วก็เบเรียนนั่นเองนะค่อนข้างที่จะโอเฟรมตกนิดนึงนะจากนั้นปรับเป็นคูณ1เอาไว้นะตอนนี้พี่อัญเชิญมาครบแล้วมาดู passive ของทหารเงากันนะครับทุกคนนะพี่แปลมาให้แล้วแหละก็พี่ไม่ได้เปิดให้ดูแล้วกันพี่แปลมาให้เลยประมาณนี้จริงๆมันสั้นๆนะครับทุกคนนะก็คือ Trust นะครับเจ้า Trust หรือว่าคากันเกาในอนิเมะนั่นเองนะpassive เนี่ยชื่อว่าอันนี้นะ Burn Amplification นะครับทุกคนนะขยายผลการเผาไหม้นะสำหรับศัตรูแต่ละตัวในระยะเนี่ยที่ติดสถานะ burn นะครับทุกคนนะความแรงของความเสียหายต่อเนื่องหรือว่า DoT เนี่ยมันจะแรงขึ้น 1%นะสูงสุดที่ 20%ก็คือ buff เกี่ยวกับ burn นั่นแหละนะครับทุกคนนะแล้วก็ต่อไปก็คือไอรอนนะครับทุกคนนะตัวที่ชื่อว่าไอรอนนะครับทุกคนทุกๆ 45 วินะครับสร้างความเสียหาย 200%ให้กับศัตรูในระยะถือว่าก็โหดอยู่นะเนี่ยแล้วก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่า slow ด้วยนะเป็น 15%เป็นเวลา 10 วินั่นเองนะ slow ตรงนี้มันเหมือนซ้อนทับยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะไหนวะเจ้าไอออนไอออนไอออนคือตัวไหนเดี๋ยวนะ <laughs> ตัวนี้เหรอไม่ใช่ตัวนี้คือไอออนนะก็คือเนี่ย slow ตรงนี้อีก 34%แล้วก็ตรงนี้ 15%พี่ไม่แน่ใจว่ามันเอามาบวกกันหรือเปล่านะครับโอเคไหมอ่ะสำหรับไอออนประมาณนี้ต่อไปจะเป็นในส่วนอีกิตนะครับตัวที่3นะครับทุกคนนะ passive ชื่อนี้นะครับทุกคนนะเมื่อถูกอัญเชิญครับจะได้รับค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นตามจำนวน summon ที่อยู่บนสนามนะครับทุกคนนะก็คือถ้า summon 5ตัวเนี่ยอีกิตจะได้รับ damage เพิ่มอีกเท่าไหร่ 25% เนาะแล้วก็ระยะอีก 25% นั่นเองนะถือว่าเอ้ยกลางๆ ถือว่าโหดนะครับทุกคน แล้วก็เบลูนะครับทุกคนอันนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากนะตัวนี้เป็นเงาที่เก่งมากถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีซั่นที่2เนี่ยจะจบที่ตัวนี้นะจะจบที่เบลูนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ลองไปหากันดูไปหาดูแล้วกันนะครับทุกคนอนิเมะนะก็คือทุกๆ 60 วินะครับจะเลือกเอฟเฟกต์ DoT อย่างใดอย่างหนึ่งของ unit เงาที่อยู่ในระยะแล้ว Copy มาใช้งานเองแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวนี้เบเรียนนะครับทุกคนนะเบเรียนก็คือทุกการโจมตี 5 ครั้งนะครับจะมอบสถานะ Conqueror เหมือนกับตัวจินอูนะไอที่มันได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 8%เนี่ยแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 100%เลยนั่นก็คือ Conqueror นั่นเองนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบลดถาวรหรอกนะมันน่าจะประมาณมันไม่กี่วิหรอกมั้งไอหยุดเคลื่อนที่ 100%นะครับทุกคนนะถือว่าเก่งนะทีนี้เดี๋ยวเรามาได้ดู damage แต่ละตัวกันนะทุกคนเริ่มที่ตัวนี้นะ damage 87.1 นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้โอ้309 แรง แล้วก็ตัวนี้ 116 นะครับอีกิตนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเบรุ 67 นะแต่ว่าสังเกตนะมันตีเร็วเนาะ แล้วก็ตัวนี้ตีเร็วกว่าอีกแต่ว่า 92 ล้านนะตัวนี้ตีเร็ววะตัวนี้ 3 วิ ตัวนี้ 6.5 นะ 300 ล้านอ้าวเงาหมดเรียบร้อยนะทุกคนนะขนาดปรับเป็นคูณ 1 ไว้นะพี่ก็ต้องมาฟาร์มในส่วนของ mana ใหม่เห็นปะเนี่ยก็ต้องมาฟาร์ม mana ใหม่แล้วก็ skill Shadow Index ก็ติด cooldown ไป 60 วินั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้ก็ต้องฟาร์ม mana ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้ทหารเงาเขามีอะไรมากมายแล้วคือเท่าที่จำได้นะเมื่อก่อนทหารเงาอ่ะ damage ไม่ได้เยอะขนาดนี้อันนี้รู้สึกว่าทหารเงา damage จะเยอะกว่าเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่นในส่วนของ buff กันหน่อยนะว่าถ้าเรา buff เนี่ยถ้าพี่ buff เนี่ยจะ buff ได้เท่าไหร่นะก็คือ buff จินอูตัวเดียวแล้วกันก็เริ่มที่ buff ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้อีก 20% ตอนนี้ buff จินอู 40% นะ damage จินอูอยู่ที่ 1.16 นะครับทุกคนเนาะแล้วก็เดี๋ยว buff ตัวนี้ให้อีก 80% นะตัวนี้ 30% buff นี้ 50% แต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวนะ Final Fist นะ ก็คือตัวอะไรเนี่ยผู้พันเออร์วินสมิธนะทุกคนมาดู damage กันอยู่ที่ 1.6B นะทุกคนนะ 1,600 นะทุกคนนะ610 ล้านนะครับทุกคน 2.74 วิคือโคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> อ่ะระหว่างนี้เราก็ต้องเป็นโดดเดี่ยวนะความสามารถที่เรามีก็คือการ summon นั่นแหละที่พี่ชอบมากเลยนะไอ้ summon แบบเนี้ยเห็นปะโหเห็นปะ summon 11B มันโหดนะทุกคน summon 11B ถือว่าแบบโคตรโหดนะครับทุกคนอ่ะทีนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนก็คงจะมีประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบคลิปลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าลืมใช้ skill นั่นเองนะอ่ะมาลองใช้ skill ครับกันนะครับทุกคนสมมุติว่ามอนหลุดสมมุติว่ามอนหลุดโอ้มอนไม่น่าหลุดว่ะทุกคนตอนนี้พี่หยุดการโจมตีของทุกตัวละครแล้วนะก็คือ มีบอสมาพอดีด้วยพี่จะทดสอบพี่ไม่แน่ใจว่าจินอูมันตีถึงหน้าบ้านหรือเปล่าวะ ระยะของจินอูนะทุกคนอยู่ประมาณนี้ระยะของจินอูอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนอกระยะกันว่าถ้าเกิดว่ามีมอนเนี่ยหลุดมาตรงนี้ไอตัว Cup of Rebirth นะครับเราจะมาใช้ skill นี้กันนั่นเองนะแล้วก็ดูเงินพี่นะครับทุกคนนะดูเงินพี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เงินพี่อยู่ที่15ล้านเงินพี่อยู่ที่15ล้านไอ้น่ามีการเดินถอยหลังนะแต่ว่าตอนนี้มีหลุดวงมาแล้วนะ อ่ะปรับไปคูณ1นะครับ จากนั้นพี่จะกด skill แล้วนะบอส140ล้านนะทุกคน 140B นะ กดไปครับ Off Rebirth นะครับ หายหมดเรียบร้อยนะเห็นปะหายหมดนะ นอกวงในวงนะครับ หายหมดเลย แต่ว่าจะสังเกตว่าเงินพี่นะครับ มันศูนย์ไปแล้วนะครับ ทุกคน เงินพี่มันศูนย์ไปแล้ว มันทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ทุกคน แล้วก็จินอูหายไปแล้วนะครับ ทุกคนนะ จินอูหายไปแล้ว เอ้ย แต่พอขึ้น wave ใหม่มันก็ยังมีเงินเด้งอยู่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเงินมันจะไม่เด้งแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเงินเด้งอยู่ปกติอ๋อ ถ้าเงินเด้งอยู่ปกติก็ยังเล่นในอินได้วางจินอูใหม่ได้ไหม ก็ยังวางจินอูใหม่ได้ แต่ว่าต้องมาทำใหม่หมดเลยเห็นปะจินอูก็หายไปด้วยนะเห็นปะตัวละครจินอูก็หายไปด้วยนะทุกคนโอเคไหมอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนก็คงมีประมาณนี้เนาะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ